ทุกจังหวะทุกช่วงเวลาน้องหมาจะเป็นเพื่อนยากให้คุณ
แต่จังหวะแบบนี้คุณอย่าเรียกผมมากผมกำลังโฟกัสปัญหาส้นเท้าอยู่
เขาจะอยู่กับคุณตั้งแต่เริ่มเปิดฝา
สะดุ้ง
ไปจนถึงช่วงเวลาเมาได้ที่
พูดจาดีขอมือสักทีสิ ว้ายมาหัวทิ่มเต็มที่เลยนะเพื่อน
ไปจนถึงช่วงเมาหัวราน้ำชามอะไรวะ หรือชามก็ต้มวะ เป็นเพื่อนช่วยเหลือยามทุกข์ยาก
เราเข้าใจเธอน้ำหนักขึ้นใช่ไหม
น่าจะใช่ฉันเห็นเธอลอกขาหมูพะโล้มาเต็มๆสองลูกกระตาอะไรนะ ไอชุบชังชุบชัยอะไรนั่นนะ
ถึงว่าไม่แบ่งหมา
เรื่องเฝ้าบ้านมันไม่เคยยุ่งยาก
ต้องห่วงครับช่างหมามันไม่กัดหรอก
ว่าอยู่อัมพาตแล้วยังขยันเนาะ
เฮ้ยมึงลุกสิเขาคิดว่ามึงอัมพาตไอ้เวรนอนเห่าอยู่นะเดี๋ยวนี้มึงชักติดสบายจัง
และคุณจะได้เพลิดเพลินไปกับการเดินแกว่งตวัด
นี่คือช่วงเวลาของแก๊งสะบัดองได้เวลาลงอาณาเขต ในที่สุดกูก็ตีเส้นมาถึงจุดสุดขอบเขต พูดละขนลุกเพ้นจนหมดกล้วยไตโคตรภูมิใจในกระเพาะปัสสาวะ
และเพื่อนยากขับรถไม่เหงา
แต่เรานี่เหงือกแห้งเลย
คุณจะรู้สึกได้เลยว่าคุณคือคนพิเศษสำหรับมัน
คุณไปทำอะไรบนนั้น
ก็วันนี้มันกลับช้ากูต้องมองหามันตั้งแต่ปากซอย เป็นเพื่อนที่คอยรับฟัง
อ๋อ เข้าใจตรงกันแล้ว แหล่งซ่อนตังผัวให้กูไปคุยเหรอ
เพื่อนที่ให้ความร่วมมือดีเสมอ
พี่นี้เต็มใจเพื่อเธอแม้น้องจะเสนอสิ่งที่ผิดใจไปบ้างมันก็ยังดีกว่าที่น้องจะฟาดกระบาล
ภาพมันติดตากูอยู่เลย
เป็นเพื่อนที่ติดสอยห้อยตาม
ก็ไม่ได้อยากตามเลยเช้าเกินลุงง่วงเป็นไรเลยตาลุง
คุณจะมีเพื่อนคอยช่วยเหลือเก็บกวาด
อ้าวแล้วชามข้างล่างล่ะไอ้หมา
ชามข้างล่างอร่อยกว่าหมาเก็บเอาไว้สิหลัง
มันกินไหวหรือ
อันไหนอร่อยดีเพื่อนหมาก็ว่าดี
อยากแต่ข้าวเหนียวอันนี้ติดฟันชิบหาย อย่างมันก็กินกันไม่ได้ ตายได้นะอย่าลิ้มลองในที่สุดก็มาถึงตอนสุดท้าย
กูไม่หายใจแล้วเหรอ
กูก็ไม่แน่ใจ
โอ้ยตายตกใจพวกมึงมานั่งทำอะไรกันวะเนี่ย
กำลังนึกถึงเรื่องราวดีๆ
โอ้ยกลิ่นไม่น่าจำด้วยสิแต่มันติดจมูก